โหเดี๋ยวนะปาดเลยนะคะ เขาบอกว่าสูงมากเฮ้ยดูดีอะสวยมากนี่แล้ว น้องยุ้ยยุ้ย สภาพนะคะอุ้ยเราได้ยินเสียงน้ำตุ้มๆแต่เราไม่เห็นว่าเพื่อนเราไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงค่ะ
ที่อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ
ทุกคนคงได้ยินเสียงนั้นแล้วนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปลำคลองงูกันนะคะถ้าใครจะมาเนี่ยก็ต้องหาเพื่อนร่วมทีมให้ครบ10 คนก่อนวันนี้เราก็จองที่พักไปนะคะเป็นบ้านพัก ของคุณป้าท่านหนึ่งที่จำชื่อไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวใส่นี่ไว้ก็ได้ใส่ contact ไว้ใต้ description
มีข้าวหมูแด
แต่เฮ้ยน่ากินว่าแชมป์
งน่ากินมากหิวไหมคะหิวแหละ
หิวแหละหิว
หิวนะฮะ
หิว
โอ้ตรงนี้สวยจัง เราน่าจะหลงทางค่ะทุกคนแล้วเราก็มาอยู่ท่ามกลางทุ่งอะไรบางอย่าง
วัดธุดงค์อะไรนะ
สมเด็จทุ่งนางครวญ
ทุ่งนาง
เขาบอกว่าไม่รู้จักเราจะทำยังไงกันดีนี่คือสภาพถนนนะคะจะเป็นแบบถนนลูกรังแบบพี่คะ
ไปลำคลองงูครับลำคลองงู
ลำคลองงูค่ะ ไปทางนี้เหรอ
ตามเสาไฟฟ้าไปพี่
อ๋อแล้วเราจะไปตรงวัดธุดงค์สมเด็จทุ่งนางครวญ
อ๋อตรงไปทางนี้ครับ อ๋อนี่นะบ้านไอหมู่บ้านผมอะครับ
ไปทางนี้ อ๋อโอเค
ถ้างั้นตามพวกผมไปก็ได้เดี๋ยวพวกผมพาไป
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ เราหลงทางค่ะทุกคนแล้วเราก็ ไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะคะตอนนี้ทุกคนขึ้น no service กับความแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง
การนั่งรถ
หลงกันหมดเลย
เขาบอกว่ามาทางนี้เว้ย
อ้าวเฮ้ยแต่พี่เขาบอกว่าไปทางโน้นนะพี่กระบะ
ทางนู้นก็มีทางนู้นก็มีทางนี้ก็ได้
อ๋อแต่ว่าถ้าไปทุ่งนางครวญอ่ะเขาบอกหมู่บ้านเขาเลย
ใช่ อ๋อเหรอ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาด้วยสภาพแบบ no service นะทุกคน <laughs> เราใช้ทุกเครือข่ายกันแล้วเนาะแต่เราไม่มีสัญญาณนะคะทุกคน
เราได้ service จากชาวบ้านแถวนี้นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมาก
น่ารักที่สุดค่ะ
ใช่
นี่พี่รถกระบะคันนั้นเขารอเราอยู่นะคะ
มาด้าสีเขียวมันก็ไปที่เดียวกับเรา
อ๋อใช่
เออว่ะใช่ใช่
สภาพเดียวกัน
เออเออเออใช่ที่เราเจอกลางทางเลยหลงเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่
และแล้วเราก็ได้รับการนำทางมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะคะพี่คะพรุ่งนี้เช้าต้องมาที่นี่ปะคะ
เมื่อกี้มาจากทางไหนครับ
มาจากฝั่งโน้น
มาจากทางนี้
ค่ะ
ออกไปแล้วตรงไปเลยครับ
ตรงไปอีก3 โล
อีก3 กิโลพอขึ้นเขาไปทางเข้ามันจะอยู่ ซ้ายมือ มันจะมีป้ายน้ำตกนางครวญอยู่ครับ
ครับไปที่น้ำตกนางครวญเลย
อ๋อ
ครับผม แล้วตอนเช้า 7 โมงเริ่มรับลงทะเบียน ก็จะลงทะเบียนที่สำนักงานข้างบนนะครับ
พอดีจองเหมือนบ้าน
อ๋อสุพรรณศรีสุพรศรีปั๊มน้ำมันที่สอง
วัดธุดงค์ก็คือตรงไปอีก
ครับตรงไปอีกครับ ตรงไปอีก
ขอบคุณมากค่ะพี่อะไรอ่ะ
ปั๊มน้ำมันที่สอง
มาเลยเหรอ
น้องน่าฮักมาก น้องนุ้ยนุ้ย <laughs> เหมือนจะเป็นบ้านของเราหรือเปล่าบ้านหลังนี้เหรอคะ เฮ้ยหลังนี้อ่ะ ดีจังเลยเราได้บ้านหลังใหญ่มากๆในราคาคืนละ 2,000 บาทเท่านั้นมาถึงที่พักแล้วค่ะโหบรรยากาศดีมากทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศรอบด้าน นี่สภาพบ้านนะคะข้างนอกสวยงามข้างในก็แลสวยงามดูดี มีห้องนอนห้องแรก มี1เตียง มีห้องน้ำการหลบ มีห้องน้ำนะคะอาบฝักบัวได้หรือจะตักขันก็ได้นะคะทุกท่าน เปิดประตูไป ระเบียงด้านหลังบ้านนะคะ โอ้มีบันได ชิป จิ้งจก แล้วก็ขึ้นมาข้างบน คือบ้านเป็นบ้านไม้อ่ะพรีเมียมมากค่ะ มีห้องนอนอีกกี่ห้องวะเนี่ย เปิดไฟก่อน มีอีกห้องนึงค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ มืดมืดมืดไปไหมอ่ะ นอนสองห้อง อะไรอ่ะ
นึกว่าแบบ อะไรจะพุ่งใส่เมื่อกี้
ตกใจ
ไอ้ป่าก็อยู่กับกูไอ้บิวด้วย
แล้วเราก็พันเราไปเกิดอะไรขึ้น ระเบียงมาหน้าบ้าน อุ้ยระเบียงค่ะ อ๋อเท่ากับมีห้องนอนมา2ห้อง ห้องน้ำ2ห้อง ก็ตะกี้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อเย็นก็จะเริ่มเสิร์ฟประมาณ6โมงถึง6โมงครึ่งตอนเย็นนะคะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน7โมงแล้วก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มที่จะทำกิจกรรมประมาณ8โมงไม่เกิน8โมงครึ่งนะคะใครที่มาเนี่ยแล้วซื้ออาหารเช้าของที่นี่ไว้เนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องเผื่อเวลาลงมาทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปลงทะเบียนแล้วค่อยขึ้นไปตรงจุดกางเต็นท์นะคะอย่างอันเนี้ยที่พุงกับดีนมาเนี่ยเรานอนกันที่ข้างนอกเป็นโฮมสเตย์นะคะก็อาจจะต้องออกเช้านิดนึงเพื่อที่จะขับรถเข้ามาด้านในตรงนี้ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดเหมือนโรงอาหารของอุทยานนะคะ ที่เราซื้อมื้อเช้ามื้อเย็นวันนี้เช้าพรุ่งนี้แล้วก็เที่ยงพรุ่งนี้ไว้นะคะ ไปดูกัน หลักๆก็จะเป็นพวกอาหารไทยนะคะ เป็นกับข้าว4อย่าง ก็จะมีพวกเมนูแกง แล้วก็พวกเมนูผัดนะคะ แล้วก็มีของหวานด้วย ของหวานก็อร่อยนะ มีเพื่อนๆหลายๆคนกินแล้วก็ชอบ เพราะว่ามันไม่ได้หวานมากเท่าไหร่นะคะ ไปหรือเปล่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครสวัสดีกับเราเลย <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อคืนนอนสบายอยู่นะ อากาศก็เย็น เช้ามาก็มีหมอกนะคะทุกคน
อาหารมื้อเช้าวันนี้มีอะไรบ้างครับผม หูมีอะไรบ้างหู ไก่ดาวปลาท่องโก เอ้ยอันนี้เลขอะไรนะต้มแกงจืด แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
กายเคลื่อนใจนิ่ง
แบบไม่สุก
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลงทะเบียนกันที่ด้านบนนะคะ แล้วน้องชะนีมันไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงน้องอยู่โน่น ทุกคนคือเรากินข้าวอยู่ตะกี้แล้วแบบเกิดความวุ่นวายเล็กน้อยตรงจุดลงทะเบียนเนาะคือมีชะนีนะคะเข้ามาหาเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย น้อง โห เดี๋ยวนะ น้องแบบ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้แล้ว ไม่เอากลัว ช่วยด้วย
กายเคลื่อนใจนิ่ง
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าไปเล่นกับมันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าอย่าพยายามไปให้อาหารหรือว่าเลี้ยงมัน ตะกี้ตกใจมาก คือใจเต้นแรงมาก <laughs> ดิฉันตกใจมากค่ะตะกี้ <laughs> มันเข้ามาเกาะขาฉัน
เวลาลงน้ำอย่าเพลินนะ กระแสน้ำไม่ใช่น้ำคลองนะครับไอเนี่ยตัวเราเปียกแล้ว พอเราเปิดใช้เราล้วงลงไปเนี่ยมันไหลลงไปเท่าไหร่นะครับ
แล้วเราก็เริ่มเคลื่อนพล ตอนนี้ใครรู้เวลาบ้างกี่โมงแล้ว
นี่เวลา
อันนี้เวลา8 โมงตรงพอดี
อุ้ยเฮียอุ้ยน้องมาค่ะน้องมา น้องมาด้วยความแบบว่าปรากฏกายอย่าง มันน่ารักนะจริงๆแต่ว่าการคุกคามของมันดูน่ากลัวไปนิดนึงนะคะทุกคนทำให้เราตกใจและไม่สบายใจได้เล็กน้อย
เรากำลังจะเดินไปที่รถนะครับ ถือว่าเขาเปิดทริปได้ดีมากเพราะว่าให้เราเดินลงนะถ้าให้เราเดินขึ้นเนี่ยอาจจะท้อแล้ว
คือถามว่าใส่ได้ไหม
นั่งรถประมาณ15 โลนี่กี่นาที45เลยอะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะชื่นใจอ่ะ ฟังแล้วแบบโอ้ยสบายใจอ่ะ ประกันคุณจะได้ใช้ไงประกันอ่ะ
อันนั้นคือแยกที่เราหลงกันเมื่อวานแล้วเรากำลังจะตามทางไป
กลับไปทางเดิม
ทางเดิมที่เราฝ่ากันมาค่ะทุกคน
จริงๆรู้
อุณหภูมิเช้าวันนี้ 20 องศานะคะทุกคน นั่งรถมาก็คือเย็นฉ่ำแล้วก็หัวฟูมากอย่างที่เห็น เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเราก็จะไปเลือกชุดชูชีพตรงโน้นกันนะคะ
ระวังกิ่งไม้ด้วยนะคะ หมายถึงขึ้นไหมเนี่ย เอาเป็นว่าตามพี่เขาไป
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เราเริ่มเดิน 9:10 น.นะคะ สำหรับกลุ่มเราใน1กลุ่มเนี่ยจะมีพี่เจ้าหน้าที่ทั้งหมด 4 คน คนนำทางทั้งหมด 3 คน เจ้าหน้าที่ 3 คน แล้วก็คนขับรถอีก1นะคะ ตอนนี้ก็จุดเริ่มต้นก็จะเป็นทางแบบ เดินขึ้น แบบเรื่อยๆ
เข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ค่อยมีภาพระหว่างทาง <laughs> คือมันค่อนข้างอาจจะแบบว่า โอ้ยเหี้ยนั่นไงฮะผมพูดไม่ทันขาดคำ
กายเคลื่อนใจนิ่ง
จุดชมวิว ผานกนางแอ่น
ใครหอบใครหอบใครหอบ
กูเนี่ย
ใครหอบ
เฮ้ยดูดีอะสวยมาก ขออนุญาตนะคะ
เป็นจุดที่เราจะพาไปถึงจุดที่เราก็จะกระโดดน้ำนะครับนั่นก็คือ ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ก็แย่ไปแล้วไปแล้ว
มึงชี้มานี่ใครก็จะมาด้วยคือโดดจากตรงนั้นลงมา
ระหว่างทางนะคะ โอ้ เราก็ต้องขึ้นเนินกันอีกแล้วเมื่อกี้เดินก็เป็นทางเดินขึ้นประมาณสัก500 เมตรได้ไม่ได้ไกลมาก แล้วจากนั้นก็เดินลงยาวๆเลยนะคะทุกคน ดูอย่างตอนนี้ เป็นทางเดินลง การถลายลงไปเลยกัน ไม่เจ็บหรอกครีตัวอุ้ยตรงนี้เราดูรู้สึกว่ามัน adventure มาก รู้สึกอยู่แบบอินเดียนาโจน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง หน้าถ้ำที่เราจะทะลุประตูมิติเข้าไปข้างในนะครับ
อ๋อประตูมิติโอเค อุ้ยตรงนี้ดีอะ ป่าแชมป์คือเท่มาก
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
1 2 3
คือจะบอกว่าผึ้งเยอะมากเดี๋ยวนะ
มันมาอีกแล้ว
ผึ้งเยอะมากค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
รู้ว่าใครแพ้
ประตูทะลุมิติ
ประตูทะลุมิติ เฮ้ยเดี๋ยวมีใครเอาไฟฉายมาเปล่า
มันติดเป็นอุปสรรคมากเลยชูชีพ
เราจะต้อง
เฮ้ยเอาไปเหอะกูว่าได้ใช้
ไถตัวนะคะ ดีจังถ้ำมันเปียกๆชื้นๆ อุ้ยตรงนี้ดีอ่ะ ความรู้สึกแบบถ้ำทะลุมิติจริงๆ
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ว้าว ต้องเลนวายมากๆและนี่คือความมืดมิดในถ้ำ อันนี้คือปากถ้ำเวอร์คัพนะคะ อลังการมาก โหหินตรงนี้รู้เลยว่าจับกันมาเยอะ
มันแหละ
ดูสิ
เงาวับเลย
เงามากค่ะ
ตรงนี้ไหลได้เลยนะฮะ
แนะนำว่าอย่าหยุดค่ะ โห ปากถ้ำเวิลด์ครับค่ะ อลังการมาก มีค้างคาวด้วย ตอนนี้นะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่จะให้เราเช็คของในกระเป๋าก่อน พวกของที่ห้ามเปียกน้ำทุกอย่างก็เซ็ตให้ดี กระเป๋าแบบนี้นะคะ น้ำเข้าอยู่ดีค่ะ ดังนั้นแล้วมีพวกถุงซิปล็อกหรือว่าเป็นถุงที่มันกันน้ำอีกชั้นหนึ่งอะใส่พวกของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไว้อีกชั้นหนึ่งก็ดีเนาะจะได้แบบเป็นการป้องกัน
นี่สินะ ถึงเวลาที่จะใช้คติพิการแล้ว
พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราหรือที่มันโดนน้ำไม่ได้เนาะป้องกันความเสียหายทางทรัพย์สินนะคะทุกคน
กายเคลื่อนใจนิ่ง
ตอนนี้ทุกคนก็เลยกำลัง เช็คและเซตกันใหม่อยู่
ไม่ได้
ก่อนเราจะไปลงน้ำกันนั่นเองเย่
เอาเบอร์นี่ไว้ไหม
โหดีนขอยืมมือ
ดงพึ่งมานะครับถ้าเกิดใครจะ เดินทางมาเนี่ยก็ต้องเตรียมใจนะโดยเฉพาะถ้าคนแพ้ผึ้งอย่าลืมเตรียมพวกยาแก้แพ้อะไรมาด้วยนะ
ใช่ พวกสเตียรอยด์แบบทาเผื่อโดนผึ้งกัด เราจะได้ไม่เจ็บเดี๋ยวนะ ทำไมเราต้องมามุดถ้ำอ่ะ
มุดถ้ำอีกแล้วทุกคนมาตามมาคือดูอย่างทางเดินนี่แบบมันโอ้โหแล้วก็ลงไปเลยนะมันไม่ได้แบบ
ก้าวไงวะ
มาสบายนะครับบอกก่อน
ไหนๆเราดูรีวิว
ไม่ได้แบบเป็นแค่
ก้าวขาของพี่ติม
ไม่ได้เป็นแค่การแบบว่าล่องลำธารหรืออะไรแบบที่เข้าใจกันนะฮะ
ไม่มีค่ะเขามีแต่ความลำบาก
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ยังเสียว
ตามมาทันแล้ว
อันนี้จะเป็นบริเวณก่อนที่เราจะเข้าไปโดดน้ำ นะจะต้องปีนป่ายข้ามไป
อ้าวแล้ว GoPro พี่ดีมันโดนน้ำได้เหรอวะ
GoPro Max ไม่แนะนำแต่ GoPro 8โอเคได้อยู่รอดอยู่ อุ้ยเราได้ยินเสียงน้ำตุ้มๆแต่เราไม่เห็นว่าเพื่อนเราไปไหน
ใจอยากโดดมากเลยตอนนี้
จะบอกว่ามึงเอาใจมาไว้ตรงนี้
โดดตรงนี้เลยไหม
จริงเหรอสูงมากเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าสูงมาก เฮ้ยเราคือผึ้งก็คือเยอะมากตัวก็แบบเปล่าๆไปหมด เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตก้าวข้ามหินตรงนี้ไปแล้วเราจะไปเปิดคลิปอีกทีตรงโดดน้ำดีถ้าน้ำตื้นอย่างเงี้ยตาย
น้ำประมาณนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงว่าความสูงอะ
<laughs>
ใช่
โอ้ โอเคเอากล้องใส่ตรงนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ใช้ถุงให้เป็นประโยชน์
เฮ้ยเหยียบยังไงอะเดี๋ยวนะ
ขวาลงนั่นแหละครับ
ขวาลงนี่เหรอ
ใช่ครับ
ขวาลงแหลมๆนี่
ใช่ครับซ้ายลงนี้
ซ้ายลงนี่ ฮึบ
หนึ่งสองสามอึ๊บ
อึ๊บโอเคอึ๊บ เดี๋ยวนะ <laughs> เราควรจะทำยังไงกับกล้องก่อน
จับ
กำไว้ดีกว่าเนาะ
กำไว้ปลอดภัยสุดพี่
ทุกคนอุ้ย กระโดดลงไปใช่ไหมคะ
ครับ
เพียงเอ้ยลื่น
เก็บนี่เลยพี่นี่
<laughs> เดี๋ยวนะเหยียบฮึบตรงนี้
ครับนี่ครับ
เหยียบตรงนี้
โอเคพร้อม1 2 3ตัวแล้วครับ
เดี๋ยว
จับตัวโปรแน่นๆนะ
โอ้ยอยากจะโดดแล้วเนี่ย มันต้องมีซาวด้วยป่ะวะ เรื่องกลัว
ดินไม่รอหุงก่อนนะหุงจะได้ถ่ายดิน
พี่นอนราบไปเลย เท้าเหยียดไปข้างหน้า
คือน้ำมาเข้าจมูกหมดเลย จริงๆน้ำมันเย็นจริงๆอะทุกคน
ถ้าโดนหินเอาตีนยันครับ
ไม่แทบไม่ต้องว่ายเลยอะ
โดนหินเอาตีนยัน
แทบไม่ต้องว่ายเลยค่ะทุกคนเราแค่ลอยคอเท่านั้นเอง
ถ้าโดนหินเอาตีนยันครับ
<laughs> เราแค่ลอยคอเอามาดีไปแคม เฮ้ยไหนหิน ไหนหิน อ๋อค่ะ
ถ้าโดนหินเอาตีนยันครับ
คือตอนนี้เราเพียงแค่ลอยคอไปจริงๆค่ะทุกคนเราปล่อยให้ตัวเราเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คำแนะนำก็คือนอนหงายเอาขาไปข้างหน้า แล้วก็ปล่อยตัวเองเราไป
โอ้ยโอ้ยนี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยตรงนี้เร็วจริงค่ะโอ้โอ้น้ำระวังหิน
นอนครับนอนเหยียดไปเลยครับถ้าตูดไม่โดนหินครับ นอนเหยียดครับนอนเหยียดเลย
เฮ้ย
นอนเหยียดไปเลย
โอ้ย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 โอเค
นอนเหยียดครับเหยียดขาไปข้างหน้าเลยครับ
โอเคโอ้ยหินหินโอ้ยโอ้ยหินโอเค
ขาไปข้างหน้าเลยครับเหยียดขาไปข้างหน้าเลย
โอเค
นอนเหยียดเลยปลาดาว
โอเคนอนเหยียดทุกคนนอนเหยียด
ปลาดาวช่วยคุณได้
เท้ายันไปข้างหน้าครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำ
เท้ายันไปข้างหน้าอย่างเดียว
น้ำช้อนโอ้ยติดติดติด
เวลาจะโดนหินเอาตีนยันออกมานะครับ
โอ้ย
ผมหิน
น้ำน้ำน้ำโอ้ย
เท้ายันได้นะพี่เท้ายันได้ครับเท้ายันได้เท้ายันไว้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god
โอ้สุดยอด
ไม่นะกูขอกอมึงก่อน ตีนมาแล้ว โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำ
มา
เดี๋ยวนะ ฉันก่อนแกก่อน
นอนสบายสบายครับ
นอนแบบนอนเลยหุ้งเอาหัวลง
น้ำหินหินหิน คือตะเกีย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับกล้องแต่กล้องขึ้นว่ารีแพร์
มีหินตรงนั้นด้วยอย่าเท้าลงอย่าเท้าลง
แล้วก็ โอเค โอ้ยลื่นลื่น ไม่น่าเหลือ
ของเหลวเลยข้างใน
อ้อยอ้อยอ้อย
เขย่าแล้วมัน
เอาล่ะอ๋อตรงนี้ยืนได้แล้ว
ครับยืนเลยครับยืนเลย
อันนี้คือ โอเค อ๋อ
โอ้เมื่อกี้ไม่อันตรายเนาะ
แต่เขานี่กระแทกไปหลายแล้วนะ ช้ำไปเยอะละ อันนี้คือจุดที่อันตรายที่สุดนะคะ คือน้ำเชี่ยวกราดมาก เอาเชือกไว้ใต้รักแร้แล้วก็นอนหงายปล่อยให้ตัวเองไหลตามน้ำไปนะคะ เอาล่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่น้ำเชี่ยวมากก็เลยจะมีเชือก แล้วก็บนเสื้อชูชีพอ่ะ เขาจะมีตัว carabiner เรามาให้เอาไว้คล้องกับตัวเชือก แล้วก็ไหลไปจับไปนะครับ ไม่มีเลย บางคนก็ไม่มี <laughs> นะ น้ำเชี่ยว
ใจนิ่ง
เฮ้ยมันต้องทีละคน โอ้โหโคตรเซียนอ่ะ เฮ้ย
ค่ะ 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 ฮึบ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  ฮึบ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 
อ่าเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะครับ
อึบอึบอึบ ค่ะ
อ่า แล้วค่อยไปนะครับ แล้วค่อยสอดเชือกไปนะครับ
โอเคค่ะ โหเดี๋ยวนะปาดหน่อยนะคะ โอ้ย นี่ก็คือทางเดินออกจากถ้ำนะคะทุกคน โปรดระวัง โอ้สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเรียบไปเลยใช่ไหมคะ อ๋อเดินลงล่างได้ เรากำลังลงถ้ำนะคะ แล้วก็มอง ธรรมชาติที่แปลกตานี้ ไป ทุกคนอาจจะมองในกล้องแล้วมันไม่สวยเท่าไหร่ แต่นี่ถือว่าค่อนข้างแปลกตาเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราต้องไต่เชือกลงแล้วค่ะ นี่คือถ้ำเอเลี่ยนนะคะทุกคน และเป็นจุดโดดน้ำจุดที่2นั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้อง ลงไปด้านล่างตรงที่เขายืนกันอยู่ตรงนั้น นู่น
ต่อคิวโดดน้ำมันอยู่
ใช่กำลังต่อคิวโดดน้ำกันอยู่ โอเค ทุกคนคงได้ยินเสียงนั้นแล้วนะคะอันนั้นคือเสียงกระโดดน้ำจุดที่2ของลำคลองงูที่นี่นะคะ ซึ่งสูงกว่ารอบแรกแล้วก็ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะเอาจริงๆรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ <laughs> หินเอเลี่ยน ที่มันดูเหมือนเอเลี่ยนแหละเราว่า ดีนสู้
สบายสบายเปล่าวะ
โอเค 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 เดี๋ยวนะ แป๊บนึงค่ะพี่ ขอทำใจ ถ่าย moment เดี๋ยวนะ
ยืนครับยืนก่อนยืนก่อนโอเค
หนึ่งสอง
เฮ้ย ไอ้คนโดดไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ข้างล่างเนี่ย แล้วเราก็
ลมกับน้ำตีกันหมดเลยตะกี้
ว่ายออกจาก
จุด
พื้นที่เสี่ยงตรงนี้นะครับ
ว่ากระโดดไปหัวจะไม่แตกใช่ไหม ไปป่าอเมซอนแต่ไม่ได้ล่องเรือนะว่าย
ให้ดูวิวครับวิวข้างบน วิวสัน
ว่า มันดีอยู่นะ
มันดีกว่าที่คิด ดูครับดู ดู เฮ้ย เดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ ทุกคน มีเอเลี่ยนบุก
เสียงกรี๊ดมา เสียงประกอบฉาก
อันนี้คือเดี๋ยวทุกคนโอ้โห จริงไหมเนี่ยเฮ้ยการกูเลย
ตะกี้สำลักน้ำนะคะ ตอนนี้มันเหมือนเย็นขึ้นสมองเลยค่ะ มันปวดหัวมากเลยอ่ะ คือสภาพนะคะ
สภาพ น้ำเข้าไปยัง
น้ำที่เข้าไป
ไงก็ไม่รอดครับต้องเตรียมถุงข้างในมาด้วยอีกชั้นหนึ่ง
ต้องใส่อีกชั้นจริงๆประมาณ
ยังไงก็ไม่รอดใช่
800 เมตรค่ะ ที่เราเดินทาง บกมา และแล้วเราก็ ถึงลานจอดรถแล้วค่ะ
ลาก่อน Samsung Galaxy S10 Lite
โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปลำคลองงูที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ เอาน้ำไหล ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
เพื่อนเหมือนจะขาดใจตาย
อย่าลืมกดไลค์โอ้ย
กินน้ำแดกเลย
พูดจบคลิปไม่ได้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเราเยอะๆนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ